วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
การแก้รัฐธรรมนูญเป็นเกมการเมืองอีกเกมหนึ่งที่เริ่มเข้มข้นขึ้นเพราะนับตั้งแต่เริ่มต้นภูมิใจไทยและชาติไทยพัฒนาต้องการแก้ไขเขตเล็กเบอร์เดียวแต่ประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยจึงเกิดอาการนอนต่อกันแต่ต่อมาคณะกรรมการชุดอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์เสนอสูตรปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าและสสเขตสามร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นเขตเล็กเบอร์เดียวซึ่งเป็นเรื่องที่ลงตัวครม.ซึ่งหมายถึงพรรคร่วมทุกพรรคเห็นด้วยแต่เมื่อเข้าสู่วาระสองภูมิใจไทยเห็นว่าปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้านั้นนะครับประชาธิปัตย์ได้ไปเต็มๆแต่สสเขตที่ลดลงภูมิใจไทยมีผลกระทบในภาคอีสานจึงนำไปสู่การประสานกับเพื่อไทยต้องการที่จะสูตรสี่ร้อยร้อยตามรัฐธรรมนูญปีสี่สิบแต่ประชาธิปัตย์ไม่เอา และงานนี้หากไม่ลงตัวชัวร์ยืนยันประชาธิปัตย์จะดันรัฐธรรมนูญปีห้าสิบต่อไปโดยไม่ต้องแก้เพราะเขตใหญ่เรียงเบอร์นั้นตัวเองได้เปรียบเต็มๆสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ